ครับสมาชิก สรุปผลการแข่งขันศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ 13 เมษายนที่ผ่านมาสดๆ ร้อนๆ นะครับ ก็ออกมาทำการสรุปผลการแข่งขันให้สมาชิกทราบว่าคู่มวยนั้นนำสมาชิกเข้าต่อสู้แบบไหนอย่างไร ใครเป็นผู้ได้รับการชูมือจากคณะกรรมการ คู่ที่ 1 นั้น Facebook ชนกับคีเลียนนะครับนะ เรทราคานี่วิ่งไปที่ Facebook 7421 ปล่อยตัวยกที่ 1 ราคาไหลรอง 74 รอง 53 รอง 32 รอง แล้วก็ราคาก็เริ่มข้ามไปที่คีเลียน และในที่สุดคีเลียนก็ชนะไปแบบว่าขาดท่อนเลยทีเดียว ถือว่าเป็นการหักปากกาเซียนครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่ง ในก่อนหน้านี้ Facebook เองก็ถือว่าเคยมาช่อง 7 แล้วก็วันนั้นชนกับอดัมนี่ก็ราคาก็วิ่งไหลต่อพอสมควรนะครับนะ แล้วก็วันนั้นก็โดนน็อกไปนะครับ ถือว่ามาช่อง 7 สีวันนี้ Facebook นั้นนะยังสะกดคำว่าชนะไม่เจอครับ การเข้าส่งเข้าเล่นในคู่นี้นะครับ ทีมงานก็ส่งเข้าไปที่ Facebook ก่อน เพราะว่าคีเลียนนั้นลด 1.4 นะครับ ระยะท้ายๆ อาจจะหมด แต่ว่า Facebook นั้นเดินบทเดินเบียดแล้วอาวุธออกไม่ประติดประต่อนะครับนะ จับในตีไม่ได้เพราะว่าคีเลียนนั้นผลักออกเตะนอกเตะในสลับถอยหลังตั้งโต้ Facebook เดินไปแทบหาตัวไม่เจอ สุดท้ายแพ้ไปแบบขาดท่อนหักปากกาเซียนไปอีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนคู่ที่ 2 เวนอมลักกี้บันเทิงชนกับเพชรรุ่งแสน คู่นี้ขึ้นมาราคาวิ่งไปที่เวนอมตัวเดียว แล้วก็ไม่มีราคาที่จะร้องรองเลยนะครับ เพราะว่ามีแต่ราคาจะวิ่งต่อเวนอมตัวเดียว และก็เป็นคู่มวยที่ไม่ได้เกิดการได้เสีย เพราะว่าทางเพชรรุ่งแสงเองก็มาแบบเนื้อตัวแบบไม่ค่อยดีเลยนะครับ ขึ้นมานี่ก็คือราคานี่ไม่มีเลยนะครับ ตัวเงินดันสู้ดันเล่นต่างๆ ก็ไม่มีนะครับ ไม่มีหน้าเสืออะไรต่างๆ นะครับ เวลาประกบคู่มวยมาเหมือนกับว่าประกบหลุดนั่นเอง ประกบหลุดเลยนะครับนะ แทนที่ว่าน่าจะคู่คี่สูสีได้เสียถึงเงินกลับไม่ประกบหลุดนะครับนะ แล้วก็เวนอมเองก็เตะจนเพชรรุ่งแสนนี่แพ้ไปเลยนะครับในยกที่ 3 ซึ่งก่อนหน้านั้นเองก็ไม่มีอาวุธอะไรที่จะไปต่อกรกับเวนอม หรือว่าจะเข้าไปชนกับเวนอมได้เลยนะครับนะ ก็ราคาวิ่งห่างหายเวนอมไปเป็น 15-1 20-1 ไปเลยจนน็อกไปในที่สุด คู่นี้ก็บอกว่าสมาชิกว่ามีแต่คนต่อไม่มีคนรองนะครับนะ ให้ยืนดู ส่วนคู่ที่ 3 รุ่งเพชรเพชรเจริญชนกับดาบดำนะครับ ราคานั้นวิ่งไปที่ดาบดำก่อน รองรุ่งเพชรทุกราคา จนราคาวิ่งกลับมาที่รุ่งเพชรอีกครั้งหนึ่ง และก็ทำการขยับขยายแต่งตัวครับ คู่นี้ต้องบอกว่าแต่งตัวเพราะว่าชิงดำยก 5 นะครับนะ แล้วก็คู่ที่ 4 นะครับนะ ถือว่าหักปากกาเซียนไปเล็กๆ อีกคู่หนึ่ง เพราะว่าวันชัยน้อยนะครับ สิงห์ป่าปากน้อย หรือว่าวันชัยน้อย สท.เหี่ยวบางแสนนะครับ ก็พลิกแพ้ให้กับฉลามดำนะครับเนาะวันยกหมดยก 4 ปลายยก 4 นี่ราคาวิ่งมาที่วันชัยน้อยนะครับแล้วก็ลองกันมาพอสมควร 3 1 4 1 5 2 3 1 พอราคาวิ่งขึ้นมาที่วันชัยน้อยนะครับนะทุกคนก็ต้องแม้ว่าราคายันราคาเสมอก็ต้องแต่งตัวเพราะว่ามวยมันเบียดเอียดอาร์ตเลย มันมีผลแพ้และผลชนะด้วยกันทั้งคู่นะครับนะโอกาสแพ้ชนะนั้นมีด้วยกันเลย แต่ว่ายก5ยิงดำนั้นนะครับวันชัยน้อยเองก็เดินไม่สุดนะครับฉลามดำเองก็นะถอยบังตั้งโต้ตั้งระยะทางหมายว่าราคาอยู่ฉลามดำนะตอนนั้นมีฉลามดำแตกด้วยนะครับนะราคาก็ตื้นไหลลองพอสมควร คู่นี้ก็ถือว่าได้เสียถึงเงินกันแค่ 2 คู่ก็คือคู่ที่ 3 และคู่ที่ 4 สุดท้ายวันชน้อยนั้นก็แพ้ให้กับฉลามดำนะครับเสียแชมป์นะครับในรุ่นนี้ให้กับฉลามดำไปถือครองไปในที่สุดเป็นการจบสรุปผลการชกของมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ผ่านมาอาทิตย์ที่ 13 เมื่อวานนี้สดๆร้อนๆนะครับนะก่อนจะเข้าสู่ทำการวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทยเจ็ดสีในอาทิตย์ถัดไปนะครับนะก็ออกมา ถือว่าเป็นวันหยุดนะครับออกมาพูดคุยสมาชิกแฟนมวยทุกท่านพอหอมปากหอมคอ การวิเคราะห์วิจารณ์นั้นถือว่าเป็นการชี้ล่วงหน้าการชกการต่อยก็ถือว่าเป็นการชี้ในขณะทำการแข่งขันหมัดมวยเหมือนกล้วยปิ้งมีพลิกแพ้มีแพ้แพงมีชูสวน เพราะฉะนั้นซื้อขายบางทุนมีราคาแต่งตัวขยับขยายให้ปลอดภัยที่สุด เพื่อที่จะนำเงินกลับไปหาครอบครัวของท่าน เพราะว่าลูกเมียท่านรออยู่ครับก็ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านจงโชคดีนะครับกับการต่อสู้บนหน้าตู้ทุกจุดทั่วทั้งประเทศ และก็ไว้วางใจให้ทีมงานคอยดูแลท่าน จังหวะเข้าจังหวะรองจังหวะต่อ ก็ถือว่าเกิดประโยชน์จังหวะขยับขยายแต่งตัว เพื่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุดในขณะทำการแข่งขันบนหน้าตู้นั้นๆ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังหนึ่งคนปรุงร้อยพันคนชิม อาหารย่อมไม่ถูกปากทุกท่านเฉกเช่นชั้นใดหมัดมวยก็เฉกเช่นฉะนั้นครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ
พิพากษามวยไทยเสี่ยนนท์ล็อกสามชี้ตัวเด็ด กินให้เข็ดทั้งประเทศ